พรุ่งนี้คุณศึกสิทธิ์จะไปที่งานแถลง Thailand Entertainment Complex ค่ะ
ใช่
บ่ายสามถึงสี่โมงเย็นที่กระทรวงการคลัง
อืม อืม
เหตุผลว่าทำไมประเทศไทยต้องถึงเวลาแล้วที่จะมีโครงการขนาดใหญ่ระดับโลก
นำแถลงโดยรัฐมนตรีช่วยคลังจุลพันธ์อมรวิวัฒน์มิสเตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์
แล้วก็คุณศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ แปลว่าเดินหน้าเอาจริงเอาจังมากนะเนี่ย
อืม
Entertainment Complex แล้วก็โยงต่อไปถึงประเด็นอะไรรู้ไหม คือพนันออนไลน์
อืม
ไอ้นั่นเนี่ยแก้ง่ายกว่าเยอะ
ค่ะ
เพราะเป็นกรณีของแก้พรบการพนัน เพื่อจะเอามาเพิ่ม การพนันอีกประเภทหนึ่งในพรบการพนัน แต่ข่าวล่าสุดเมื่อเช้า ในว่าในส่วนของกฤษฎีกาไม่เห็นด้วยเหรอ อที่ถามคุณประเสริฐอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ที่ถามคุณประเสริฐ
ใช่ไหม
เดี๋ยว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 คุณประเสริฐ
อ่าเดี๋ยวต้องดูข่าวสักนิดหนึ่ง นี่ไง
อืมนี่คือมีกระแสข่าวว่าร่างพรบการพนันคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาไม่ให้ผ่าน อันนี้เป็นคำถามที่นักข่าวถามคุณประเสริฐ
อืม
คุณประเสริฐก็เลยบอกว่าเรื่องมันอยู่ระหว่างการทำงานของ สองสาม กระทรวง ซึ่งเป็นข้อตกลงสุดท้าย เดี๋ยวขอไปดูความเห็นของกฤษฎากฤษฎีกาก่อนว่ามีความเห็นอย่างไร
อ่านี่ กฤษฎีกาเนี่ยปกติเขาจะมีความเห็นทางกฎหมาย อันนี้เป็นการแก้กฎหมายไม่ใช่เหรอ
อืมก็แสดงว่าเนี่ย
แล้วจะไปขัดกับกฎหมายอะไรกฤษฎีกาปกติไม่ควรจะมีความเห็นว่าควรไม่ควรนะ
ค่ะ
นึกออกใช่ไหม อ่าไม่งั้นกฤษฎีกาเป็นกฤษฎีกาเป็นรัฐบาลนะ อันนี้เดี๋ยวรอความชัดเจนก่อน กฤษฎีกาเนี่ยควรจะต้องบอกว่าอะไร อ่าจริงๆก็เรื่องกฎหมาย หนึ่งอะไรทำได้ทำไม่ได้ทางกฎหมายแปลว่าจะไปขัดกับกฎหมายที่ใหญ่กว่าไหม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ยังไม่ชัด แต่กระแสข่าวก่อนหน้าตั้งแต่ยุคตบจูบใหม่ๆ เหมือนกับแลกกัน เพื่อไทยมี Entertainment Complex
ทางภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยจะมีพนันออนไลน์
ค่ะ
ซึ่งโมเดลเบื้องต้นก็คือ ไปแก้กฎหมายพรบการพนันกำหนดประเภทเพิ่มเติม โดย จะให้มีการพนันออนไลน์แต่ไม่ได้แปลว่าจะมาบัคคาร่ากันทางออนไลน์นะ หมายถึง จะเป็นประเภทกีฬาแบบต่างประเทศอะ อย่างเช่นฟุตบอล
ค่ะ
มวยอย่างเงี้ย
อืม
นึกออกใช่ไหม ผู้รักษาการตามพรบการพนันเดี๋ยวจะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยยังไม่รู้ว่าตกลงยังไง นี่ ดูสำนักข่าวอิสรา เขาน่าจะได้ข้อมูลมาน้องไร
คือนักข่าวถามคุณประเสริฐเมื่อเช้าที่ได้ถามท่านเนี่ยเป็นเพราะว่าท่านมีชื่อว่าจะมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยแทนคุณอนุทินใช่ไหมคะ
อืม
ก็เลยบอกเนี่ยกรณีสำนักข่าวอิสราเขารายงานข่าวว่าไม่ให้อำนาจรัฐมนตรีมหาดไทยในการออกประกาศฉบับรองเกี่ยวกับประเภทของการพนัน
อืม
คุณประเสริฐก็เลยตอบว่าเดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อนก่อนที่จะสรุปเพราะยังไม่ได้มีการพบปะพูดคุยกันอย่างเป็นทางการ
นี่ตอนนี้นักข่าวก็จับโยงเลยเอ๊ะหรือจะไปเอามหาดไทยเพราะจะมาทำเรื่องนี้เองเลย
อืมมันเป็นเงื่อนไขที่ทำให้คุณทักษิณบอกหรือเปล่าว่าเนี่ยมหาดไทยทำงานไม่สุดเพราะสุดท้ายมหาดไทยไม่สามารถจะผลักดันร่างพรบการพนันได้ก็เลยอยากจะให้พรรคเพื่อไทยมาทำเอง
อืม
คุณประเสริฐก็ตอบคำถามนี้ว่าผมไม่ทราบตรงนี้
อืมถามอีก
พร้อมหรือไม่พร้อมถ้าคุณประเสริฐได้รับมอบหมายให้เป็นนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
อืม
คุณประเสริฐยิ้มนะคะหัวเราะเบาๆแล้วก็บอกจริงๆแล้วนั่งตรงไหนก็ทำงานได้
เพื่อไทยอยากได้เก้าอี้มทหนึ่งอย่างที่คุณทักษิณพูดใช่ไหมคุณประเสริฐ
คุณประเสริฐก็ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีท่านเป็นหัวหน้ารัฐบาล
นี่เห็นไหม คือก่อนหน้าเนี่ยจะต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับนายก แต่ก็จะในทำนองว่าดูท่าทางว่าจะไม่ใช่มั้ง แต่หลังๆตั้งแต่ท่านเลขาพรรคแล้วเห็นไหม
คุณสรวงศ์
มาถึงคุณประเสริฐ ขึ้นอยู่กับนายกและน้ำเสียงเนี่ยคล้ายๆกับว่ามันมีเขามีลางไง
สำนักงานไอ้สำนักข่าวอิสรารายงานว่าไม่ให้อำนาจมทหนึ่งในการออกประกาศฉบับรองเกี่ยวกับการประเภทของการพนันนะ
ใน ในเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูในรายละเอียดก่อนนะครับก่อนที่จะสรุปเพราะว่า หลังจากที่มียังไม่ได้มีการพบปะพูดคุยกันอย่างเป็นทางการนะฮะในเรื่องนี้ครับ
สาเหตุนี้มันจะเป็นเงื่อนไขป่ะฮะที่ทำให้คุณทักษิณบอกว่ามหาดไทยทำงานไม่สุดนะเพราะไม่สามารถดันเรื่องพรบการพนัน
ไม่ทราบนะฮะอันนี้ไม่ทราบ
เลยอยาก เลยอยากให้เพื่อไทยมาทำเอง
ไม่ทราบอันนี้นะครับ
เสร็จพร้อมไหมครับถ้าไปนั่งมทหนึ่ง
<laughs> ก็ จริงๆแล้วก็ นั่งตรงไหนก็ทำงานได้นะครับนั่งตรงไหนก็ทำงานได้อยู่แล้วครับ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยอยากได้เก้าอี้มทหนึ่งจริงๆใช่ไหมอย่างที่คุณทักษิณว่าเพื่อ
อันนี้ผมผมขึ้นอยู่กับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับอันนี้ครับ ครับซึ่งซึ่งท่านก็เป็นหัวหน้าคณะรัฐบาลอยู่ครับ
นายกเช้านี้เป็นยังไง ดูอีกทีหนึ่ง อ่าไม่ว่าจะถามเรื่องไกลกัมพูไทยกัมพูชาไม่ว่าจะถามเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย ท่านนายกอ่ะ
พอเชิญครับ โอเคขอบคุณครับ
อ่ะท่านผู้ชม นี่เป็นความเคลื่อนไหว ซึ่ง เนื่องจากกิจกรรมเช้านี้มีความสำคัญ แต่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่าอย่างที่เห็นอย่าใช้คำว่าไม่พูดอะไรคือไม่ได้พูดเลย
ท่านยิ้มอย่างเดียวค่ะ
เออ พยายามจะติดต่อคุณอนุทินคาดว่าอยู่บนเครื่องบิน
อ่าคุณอนุทินไปสวิตเซอร์แลนด์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเมื่อวานนี้ ยังบอกนายกไม่ได้พูดอะไรเนี่ย
ค่ะ แล้วก็บอกว่า
ฟังนายกคนเดียว
เออท่านนายกไม่ได้ว่าอะไรเราก็ต้องเชื่อนายก
วันก่อนจะเดินตามนายกก้นจำเบ้าอยู่เลย
ที่วัดพระแก้ว
ใช่
ล้ม
เดินทางไปเจนีวาไปภารกิจท่านผู้ชม จริงๆพยายามจะถามคุณไตรสุรีไตรสรณกุล
ค่ะ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่เราทราบแล้วล่ะว่าท่านอนุทินเดินทางไปต่างประเทศสวิตใช่ไหม
ค่ะ
คุณไตรสุรีขอบพระคุณมาก ผมได้ทดลองแล้ว กับทุเรียนภูเขาไฟปีนี้
อ๋อศรีสะเกษเหรอคะ
อร่อยมากทุเรียนศรีสะเกษภูเขาไฟ
อืม
ของดีเมืองศรีสะเกษเพราะเป็นดินภูเขาไฟ
อืม
ลูกใหญ่ๆเนื้อแน่นๆแล้วก็แก่จัด ชอบมาก ทุเรียนภูเขาไฟ ท้าพิสูจน์ผมจะมีปัญหาตรงไหนก็จัดไปสิ
ค่ะ
ลองไปเอาไปยัง
ยังเลยค่ะ ขอทานด้วยได้ไหมคะ
หมดไปแล้วนะ
หมดไปแล้วเหรอ
ก็น้องไบร์ทวันนั้นรีบไปอ่ะ
เมื่อวานน่ะเหรอคะ
ไม่ใช่วันก่อน วันศุกร์
อ๋อ วันศุกร์รีบไปขึ้นเครื่องบิน
ใช่
อดกินเลย
ศรีสะเกษภูเขาไฟดีมาก
<chuckles> เอามาใหม่ก็ได้นะคะ
เอาเป็นหมอนทองที่มีเอกลักษณ์เฉพาะน้อง
เออค่ะ
เออ
เป็นหมอนทองแต่ว่าเป็นหมอนทองที่ปลูกอยู่ศรีสะเกษดินภูเขาไฟ
ใช่
อืม
เอ๊ะใช่ไหมน้องไบร์ทวันศุกร์รีบไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทานกันวันศุกร์ใช่ไหมคะ หมดแล้วเหรอ
ไม่เขาเพิ่งขึ้นมาวันศุกร์แล้วมันมันมันสุกหลังจากนั้น แล้วก็ต้องจัดการเมื่อมันสุกเก็บไว้ได้ยังไง
แช่ตู้เย็น
ไอ้ยังมีไหม
จะได้เอามาลองทานกัน
ไอ้มิว อย่าเพิ่งกินหมด
น้องมิวกิน
ไอ้เดียวอีกคน ถามทุกวันพี่มีทุเรียนไหมครับ
<laughs>
ฮะเออ
ที่นี่ชอบกินทุเรียนกันมากค่ะ
ทุเรียนศรีสะเกษดีจริงอันนี้ต้องยอมรับเลย
ค่ะ
ผมก็มักจะท้าทาย อ้าวไหนต่อเลย
อืม
มาละ <coughs> ขอบคุณนะท่านเลขากวาง อ่าส่งมาทดสอบได้ทดสอบให้แล้ว อร่อยจริง และท่านที่สนใจรอดูเพราะที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะ ทุเรียนภูเขาไฟอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะขอบคุณ
นี่ นี่เหรอ ภูเขาไฟเปล่าคะ
มันนิ่มแล้วน้องจะกินเหรอ
กินได้ค่ะ
ฮะ
ชิม หลังเลิกรายการดีกว่า
ไม่เอาไม่ดู
<laughs> โอ้เม็ดใหญ่มากคือหมอนทองเม็ดใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เนื้อเขาเรียกว่าภูใหญ่อย่าใช้เม็ดใหญ่เม็ดนิดเดียว
อ๋อ
นี่ไง
เม็ดข้างใน
เห็นไหม ยั่วไหม
ยัวมากค่ะ เปิดให้คุณผู้ชมดูดีกว่า
เปิดเพื่อ
เปิดให้ดูเนื้อ
นี่ไงนี่พากันแบบขำๆน่ากินไหม
อืม น่ากินมากหอมด้วย
ไปไง
อืม
อ่ะเก็บ เช่นเดียวกับการขอบคุณ น้องที่ อุตรดิตถ์
ค่ะ
ทีมงานเรื่องเด่นเย็นนี้ หลงลับแลกับหลินลับแลเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว อ่ะต่ออ่ะมาละได้ละ กีสลบคืออะไร
กลิ่นทุเรียนใช่ไหมคะ
อืม ไม่ไม่น้อยผมกินแล้วโพขนาดนี้เม็ดนี่แค่นี้
อืม
เม็ดเล็ก
คือเม็ดข้างในอะเม็ดมันลีบค่ะ
อืม
ที่เหลือเป็นเนื้อ
น้องไบร์ทอยากกินเดี๋ยวเสียงหาย
ทุเรียนเหรอคะ
ใช่